สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า การสร้างแพทเทิร์นและก็การตัดเย็บนะคะ คลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้ว มาวางผ้าตัดกันนะคะ ได้ต่อสาบไว้นะคะหกเซนติเมตรแต่เผอิญเผลอตัดไป ก็ให้วัดออกมาใหม่นะคะ จากจุดนี้นะคะก็วัดออกมาสี่เซนติเมตร ติดเข็มหมุดไว้นะคะ วางตามยาวผ้าเลยค่ะ ตะเข็บไหลให้เผื่อไว้หนึ่งเซนติเมตรนะคะ เสื้อตัวนี้จะทำแบบเสื้อขายนะคะ เผื่อเย็บนิดหนึ่ง ด้านนี้ก็หนึ่งเซนติเมตรนะคะ รอบรักแร้ก็เผื่อเย็บไว้หนึ่งเซนติเมตร ข้างตัวหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็เผื่อเย็บไว้สองเซนติเมตร ตัดเลยค่ะ รอบคอหนึ่งเซนติเมตร เวลาตัดก็เฉียงออกนิดหนึ่งนะคะ ด้านนี้ก็เฉียงขึ้นค่ะ ส่วนด้านหน้าจะพับไว้ด้านในนะคะ พับหนึ่ง พับสอง จะได้แบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็ส่วนนี้ก็จะติดกระดุม ส่วนชิ้นหลัง ก็วางผ้าเป็นสันทกค่ะ ผ้าค่อนข้างจะพอดีมากๆ ก็เผื่อผ้าเผื่อเย็บไว้ชายเสื้อสองเซนติเมตร ชายเสื้อเผื่อเย็บสองเซนติเมตร ข้างตัวหนึ่งเซนติเมตร รักแร้หนึ่งเซนติเมตร แล้วก็คอหลังหนึ่งเซนติเมตร ถ้ามากไปก็ค่อยตัดทิ้งค่ะ ส่วนนี้ก็หนึ่งเซนติเมตร ใต้รักแร้ก็ตัดเฉียงขึ้นค่ะ ด้านนี้ก็เฉียงนิดหน่อย ซึ่งในส่วนของตะเข็บไหล่เวลาพับจะได้ไม่ขาดหายไปค่ะ ก็มาร์กไว้นะคะถึงกลางหลัง แล้วก็กดรอยออกมานะคะ ก็มาร์กไว้นะคะ เส้นอก เส้นเอว แล้วก็เกล็ดหน้าเกล็ดหลัง ในส่วนของปกก็จะมีผ้าเคมีนะคะ อัดติดกับผ้า ให้วางผ้าเป็นสันทกค่ะ เพื่อที่เวลาตัดออกมาจะได้มีขนาดเท่ากันนะคะ ถ้าวางแบบนี้บางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้ค่ะ แล้วก็ให้ทำเครื่องหมายไว้นะคะ ด้านหลัง แล้วให้ทำเครื่องหมายกึ่งกลางหรือว่าคลิปไว้นิดๆนะคะ ในส่วนของผ้าเคมีก็นำไปรีดติดกับผ้านะคะ ชิ้นด้านนอกจะเป็นผ้าเคมี ในส่วนของคอปกเชิ้ต ชิ้นนี้ก็ให้ตัดผ้าสองชิ้น ชิ้นนี้ก็ให้ตัดผ้าสองชิ้น แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบค่ะ แล้วก็นำไปรีดให้เรียบ คลิปหน้าก็จะมาเย็บตัวเสื้อกันนะคะ คลิปนี้ก็จะทำไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ